สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิวลำโพง Bluetooth นะครับผม Music Mini Speaker ตัวนี้ครับราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับผมอันนี้ที่ผมได้มาในราคาแค่ห้าสิบห้าบาทแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับใครที่มีงบน้อยอยากได้หูฟัง Bluetooth หูฟังขอโทษนะครับ <coughs> สำหรับใครที่มีงบน้อยอยากได้ลำโพง Bluetooth ไว้ฟังนะครับผมไว้ออกทริปไว้ไปใช้งานนะครับผมก็เหมาะมากนะครับอันนี้ประมาณหกสิบบาทนะครับตอนนี้ตั้งงบไม่เกินหนึ่งร้อยบาทครับว่าจะได้เสียงประมาณไหนนะครับผมพอใช้งานได้ไหมนะครับอันนี้จะมีในส่วนของ Music Mini Speaker นะครับชื่อของเขานะครับก็มีกล่องก็ประมาณนี้ครับผมกล่องก็จะไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่ครับก็เหมาะกับราคานะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะ support กับแท็บเล็ตนะครับผมแล้วก็บลูทูธมีในส่วนของ Micro U Micro เอส ดี card นะครับผมก็ในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับผมก็สามารถใช้งานได้นะครับผมก็มีในส่วนของเสียงที่ออกมานะครับผมความกว้างของลำโพงครับผมก็ประมาณสี่สิบห้ามิลนะครับก็มีเบสนะครับผมมีเสียงเบสออกมาด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะพูดคุยนะครับได้นะฮะก็เรามาแกะกล่องกันนะครับก็ภายในกล่องก็จะประกอบด้วยคู่มือนะครับแล้วก็สายชาร์จนะฮะก็ออกแบบมาได้สวยงามนะครับเป็นสีมีของผมนี่ได้มาจะเป็นสีฟ้านะครับผมก็สวยงามมากนะครับผมสีฟ้าตัดกับสีขาวนะครับผมด้านหลังจะเป็นในส่วนของผ้ากำมะหยี่เวลาเราตั้งนะครับจะได้ไม่มีรอยฮะลำโพงจะอยู่ข้างบนนี้นะครับผมขนาดสี่สิบห้ามิลนะฮะจะมีในส่วนของ ยู เอส บี นะฮะแล้วก็ Micro เอส ดี card แล้วก็มีในส่วนของการเปิดปิดเสียงแล้วก็มีไมค์ในตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันนะครับผมฟังก์ชันนี่เป็นโหมดนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ Stop เล่นแล้วก็เพลงถัดไปแล้วก็เพลงก่อนหน้านะฮะนี่ในส่วนของตัวนี้จะเป็นในส่วนของการชาร์จแบตนะครับผม Micro เอส บี นะครับแล้วก็จะมีในส่วนการ Audio In ในตัวด้วยนะครับผมจะมีสายแปลงอยู่อันหนึ่งนะครับผมเอาไว้เสียบเข้าจะเป็น ยู เอส บี แล้วก็ออกมาจะเป็นในส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมอันนี้มันจะมีเขียนว่า ดี ซี ห้าโวลต์นะครับชาร์จแบตแล้วก็จะมีในส่วนของ Audio In ด้วยนะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไปในตัวครับแล้วก็เราจะต้องไปซื้อสายแปลงนะครับผมสายแปลงประมาณนี้นะฮะที่เขาให้อันนะครับผมประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ เสียบเข้าไปในรูนี้จะเป็นในส่วนของ Micro ยู เอส บี ครับ แล้วก็จะมีออกมาได้สองทางนะครับผมจะมี ยู เอส บี port แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้เราเอาเพลงเข้าไปในนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาในส่วนของ Bluetooth ดีกว่าครับ เพราะว่าเราจะใช้งาน Bluetooth ว่ามันสะดวกนะครับ ก็เวลาเราใช้งานนะฮะ ก็จะมีจะเปิดเปิดปิดตรงนี้นะฮะนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
อ่าจะมีเสียงแล้วก็จะมีไฟนะฮะ จะมีไฟแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูไฟอ่านะครับ เวลากลางคืนสวยมากนะครับ จะมีไฟนี่ราคาแค่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ผมได้ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าจริงนะครับ โหมดนะครับ จะมีโหมดในส่วนของ
Line in.
อ่า นี่คือโหมด Line in ก็คือโหมดเวลาเราเสียบสาย U U เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็กดเข้าไปอีก
F M tuner.
อ่า นี่จะเป็นส่วนของวิทยุนะฮะ
The Bluetooth device is ready to pair.
อ่า จะมีอยู่กันสามโหมดนะครับผม จะเป็นโหมด Bluetooth โหมด เอฟ เอ็ม แล้วก็โหมด อ่า เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ อันนี้จะมาในส่วนของ Bluetooth นะครับผม เวลาเราโหมด Bluetooth เราก็ไปดูที่ อ่า เครื่องเล่นของเรานะครับผม โทรศัพท์นะครับ จะมีชื่อว่า บี ที Speaking นะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า นี่ครับ ตัวนี้ครับ บี ที Speaking แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลย
Connected.
อ่า นี่คือ Connected ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยนะฮะ จะมาฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับผมกับราคาแค่ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทครับผม หกสิบบาทแค่นั้น ราคาแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่มีงบน้อยอยากได้ลำโพงบลูทูธที่เอาไว้ฟังเล่นๆนะฮะ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์อยู่นะครับผมครับผม เป็นไงครับ เหมาะกับเพลงแนวนี้มากกว่านะครับผม เพลงแดนซ์ก็เพลงช้าๆก็เหมาะนะครับผม แต่ว่าถ้าใครอยากได้ที่เบสมันหนักก็อันนี้คือไม่เหมาะครับผม นี่พอฟังได้นะครับผม เบสพอฟังได้ ย้ำนะครับว่าราคา หกสิบบาทนะครับผมได้ประมาณนี้ผมว่าดีมากนะครับ